สวัสดีครับนี่คือรายการท้องถิ่นเพชรบูรณ์ครับเวลาข่าวของคนเพชรบูรณ์นะครับกลับมาติดตามเรื่องราวของข่าวสารที่น่าสนใจในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ผ่านทางสถานีโทรทัศน์เพชรบูรณ์เคเบิลทีวีโดยมีผมวิริศพลหิรันรัตน์เป็นผู้รายงานข่าวสารกันนะครับวันนี้ไปติดตามเรื่องราวข่าวคราวแรกกันนะครับไปที่อำเภอหล่มเก่านะครับเป็นการเตรียมรับงานสัมมนาวิชาการพัฒนาโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชที่อำเภอหล่มเก่ากันครับ ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่าท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ครับนายสุชาติราชดุษฎีเป็นประธานการประชุมเตรียมการจัดงานสัมมนาวิชาการพัฒนาโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชครั้งที่ 17 ระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับเพื่อระดมองค์ความรู้ด้านวิชาการทางการแพทย์และการสาธารณสุขมุ่งสู่การพัฒนาศักยภาพการบริหารโรงพยาบาลการพัฒนาบุคลากรและคุณภาพการให้บริการของโรงพยาบาลอย่างมีมาตรฐานสากลและเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายให้กับโรงพยาบาลชุมชนในพื้นที่ใกล้เคียงและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลทางนี้เพื่อให้ประชาชนได้รับบริการที่ดีจากโรงพยาบาล โดยจะมีศาสตราจารย์ธานินทร์ไกรวิเชียรองคมนตรีและคณะกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจากส่วนกลางข้าราชการระดับสูงของกระทรวงสาธารณสุขผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจากทั่วประเทศ 21 แห่ง เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลและคณะกรรมการมูลนิธิประมาณ 400 คนเข้าร่วมประชุมวิชาการในครั้งนี้ครับ มาดูเรื่องของการกีฬากันบ้างครับนายกสมาคมกีฬาจังหวัดเพชรบูรณ์นำทัพนักกีฬานะครับเข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อรับโอวาทก่อนที่จะเดินทางไปแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่จังหวัดตากกันครับ เมื่อวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมาที่สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตเพชรบูรณ์นายวิจิตรพรพฤทธิพันธ์นายกสมาคมกีฬาจังหวัดเพชรบูรณ์นำนักกีฬาเยาวชนพร้อมด้วยผู้ควบคุมทีมกีฬาประเภทต่างๆซึ่งจะเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติภาค 5 ครั้งที่ 30 ทีลอสู่เกมที่จังหวัดตากระหว่างวันที่ 21 ถึง 30 ตุลาคมเข้ารับโอวาทจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนายวิเชียรจันทรโนไทยได้ให้โอวาทแก่นักกีฬาให้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่และให้มีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยและร่วมการแข่งขันด้วยมิตรภาพ สำหรับนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันทีลอซูเกมนะครับมีจำนวนทั้งสิ้น 485 คนจาก 27 ชนิดกีฬาเพื่อคัดเลือกไปแข่งขันศรีสะเกษเกมที่จังหวัดศรีสะเกษในช่วงวันที่ 13 ถึง 25 มีนาคม 2557 กันต่อไปครับ ไปดูเรื่องราวนะครับของการร่วมกันนะครับบริจาคโลหิตนะครับของพี่น้องประชาชนโดยที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ร่วมกับโรงพยาบาลวิเชียรบุรีและโรงพยาบาลหนองไผ่ออกรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่เพื่อสำรองไว้ช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ในยามฉุกเฉินกันครับ ที่บริเวณอาคารอเนกพิรมอำเภอหนองไผ่ทางโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ร่วมกับโรงพยาบาลวิเชียรบุรีและโรงพยาบาลหนองไผ่พร้อมด้วยกิ่งกาชาดอำเภอหนองไผ่ครับทำการออกรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่เพื่อสำรองไว้ในธนาคารเลือดในการเตรียมพร้อมรับมือความต้องการใช้โลหิตยามฉุกเฉินในช่วงเทศกาลสำคัญต่างๆโดยมีท่านนายอำเภอหนองไผ่ครับวัฒนาเทียวพันธ์ร่วมพูดคุยและรณรงค์เชิญชวนให้พี่น้องประชาชนเล็งเห็นถึงความสำคัญของการบริจาคโลหิตซึ่งนอกเหนือจากการสร้างกุศลในการช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์แล้วส่วนหนึ่งยังเป็นการได้ตรวจสุขภาพเบื้องต้นตามขั้นตอนของการเข้ารับบริจาคโลหิตไม่ว่าจะเป็นการวัดความดันตรวจความเข้มข้นของโลหิตตลอดจนเช็คความพร้อมของสุขภาพร่างกายได้อีกทางหนึ่งด้วยครับสำหรับการรับบริจาคครั้งนี้มีผู้มาแสดงความจำนงเข้าร่วมบริจาคโลหิตมากกว่า 300 คนในพื้นที่อำเภอหนองไผ่ทั้ง 13 ตำบลและ 142 หมู่บ้านกันครับ เราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับมาติดตามเรื่องราวของข่าวสารที่น่าสนใจในช่วงต่อไปกับท้องถิ่นเพชรบูรณ์กันครับ
สวัสดีค่ะ ลูกค้าเลือก Car for Cash โปะนะคะ ไม่ต้องโอนเล่มค่ะ
ดีเลยครับ ผมก็ไม่ค่อยอยากให้ใครรู้
ถ้าจะมีใครรู้ก็น่าจะเป็นผมแล้วล่ะครับ
ต้นเอาเงินจากไหนมาต่อห้องให้แม่เนี่ย
หันมาฟังดิเดี๋ยวจะบอกให้ ฮะ ฮะ พวงกุญแจที่ไหนพูดได้อะ ฮะ ไม่มีใครรู้ Car for Cash โปะไม่ต้องโอนเล่ม ขอรับบริการได้ที่7-Eleven ทั่วประเทศ
ติดต่อ Car for Cash
สาขา
เพชรบูรณ์โทร 056 744 199
โฮมโปรเพชรบูรณ์พร้อมแล้วที่จะให้บริการสินค้าเรื่องบ้านและอุปกรณ์ตกแต่งบ้าน ตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์รวมความบันเทิงทั้งภาพและเสียงที่สมบูรณ์แบบ และเครื่องใช้ไฟฟ้าจากแบรนด์ชั้นนำ บริการติดตั้งโดยผู้เชี่ยวชาญงานกระเบื้อง และสุขภัณฑ์คอลเลกชันใหม่ ชุดครัวและอุปกรณ์ที่ตอบรับทุกความต้องการ นอกจากนี้ยังมีสินค้าตกแต่งสวนและอุปกรณ์อื่น ๆ อีกมากมาย รวมถึงสีและอุปกรณ์เครื่องมือช่างสำหรับทุกการใช้งาน โคมไฟนำเข้าแบบมีสไตล์เหมาะกับทุกห้องในบ้านของคุณ ฉลองเปิดอย่างยิ่งใหญ่ พบกับสินค้าราคาสุดช็อป ลดสูงสุด 70%พร้อมรับโปรโมชั่นสุดคุ้มช็อปครบทุก 2,000 บาท รับสติกเกอร์ 1 ดวง สะสมครบ รับฟรี รถจักรยานยนต์สร้อยคอทองคำหนัก 1 บาท สมัครฟรีบัตรโฮมการ์ดเพียงพิมพ์ HC63 ตามด้วยชื่อจริง ส่งมาที่ 45111 แล้วรอ SMS ตอบกลับ ให้คุณได้พบทุกความสุขพร้อมทุกคำตอบเรื่องบ้าน แล้วพบกันที่โฮมโปรเพชรบูรณ์ 25 ตุลาคมถึง 27 พฤศจิกายนนี้
พร้อมแชร์ประสบการณ์ใหม่ CTH Broadband TV ครบทุกความบันเทิงกว่า 140 ช่อง และช่อง HD ถึง 31 ช่อง พร้อมแชร์มิติใหม่แห่งการรับชม เพื่อที่สุดแห่งประสบการณ์ความบันเทิง
CTH. We share.
ติดตั้งวันนี้ดูฟรี 1 ปีถึง 31 สิงหาคมนี้เท่านั้น
กลับเข้ามาในช่วงนี้นะครับกับรายการท้องถิ่นเพชรบูรณ์ข่าวสารที่น่าสนใจในพื้นที่จังหวัดของเรากันนะครับไปที่อำเภอหล่มสักครับทางด้านของชาวชุมชนวัดศรีมงคลอำเภอหล่มสักและตัวแทนจากหน่วยงานหลายภาคส่วนครับร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนาบริเวณวัดนะครับเพื่อฉลอง100 ชันษาสมเด็จพระสังฆราชกันครับ เมื่อวันที่ 16 ตุลาคมที่บริเวณวัดศรีมงคลชุมชนศรีมงคลเทศบาลเมืองหล่มสักและพี่น้องประชาชนนะครับในเขตพื้นที่ชุมชนศรีมงคลบ้านไร่เจ้าที่จากกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองหล่มสักทหารจากม.พันที่ 28 ค่ายพ่อขุนบางกลางเท้าสมาชิกอาสาสมัครจากสำนักงานคุมประพฤติประจำศาลจังหวัดหล่มสักร่วมแรงร่วมใจกันครับทำการพัฒนาภายในวัดเพื่อร่วมถวายเนื่องในโอกาสครบรอบ100 ชันษาของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก โดยทั้งนี้วัดศรีมงคลแห่งนี้ครับเป็นวัดหนึ่งที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของเมืองหล่มสักในอดีตจนถึงปัจจุบันโดยในอดีตวัดแห่งนี้เป็นศูนย์กลางศูนย์รวมจิตใจของประชาชนข้าราชการในพื้นที่ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่เดินทางมาทำหน้าที่ในพื้นที่ของเมืองหล่มสักหล่มเก่าและเพชรบูรณ์จะต้องมาร่วมทำพิธีดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยาในการที่จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งและซื่อสัตย์เพื่อพี่น้องประชาชนจนวัดแห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มีพระพุทธชัยมงคลหรือหลวงพ่อมงคลเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของทุกคนจากอดีตถึงปัจจุบันโบราณสถานหลายชิ้นเกิดการผุพังตามกาลเวลาทำให้ทางผู้เลื่อมใสศรัทธาและบรรดาชาวหล่มสักได้ร่วมกันตั้งคณะทำงานในการแกะรอยและสืบสานตำนานวัดศรีมงคลเพื่อจัดสร้างและบำรุงวัดสืบไปเช่นในโอกาสนี้ครับ ลงไปที่อำเภอตอนใต้สุดนะครับของจังหวัดที่อำเภอศรีเทพศิษยานุศิษย์หลวงพ่อเนนวัดทรัพย์อุดมมงคลธรรมอำเภอศรีเทพร่วมแสดงมุทิตาจิตเนื่องในวันคล้ายวันเกิดอย่างเนืองแน่นกันครับ เมื่อวันที่ 13-14 ตุลาคมที่ผ่านมาครับที่วัดทรัพย์อุดมมงคลธรรมตำบลหนองย่างทอยอำเภอศรีเทพมีพี่น้องประชาชนจากทั่วทุกสารทิศทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติโดยเฉพาะศิษยานุศิษย์ชาวมาเลเซียนำอาหารคาวหวานร่วมทำบุญฉลองอายุวัฒนมงคลและร่วมแสดงมุทิตาจิตเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของพระครูไพบูลย์พัชรสุนทรหรือหลวงพ่อเนรเจ้าอาวาสวัดทรัพย์อุดมมงคลธรรมเจ้าคณะตำบลศรีเทพหนองย่างทอยเขต 2ตำบลหนองย่างทอยอำเภอศรีเทพกันนะครับทางนี้นะครับมีพลโทสุริยันผาธรรมผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบกพลตรีสวัยพลการผู้บังคับการจังหวัดทหารบกเพชรบูรณ์พลตรีเวชสัตว์ดวงอุไรครับได้ร่วมกันถวายเครื่องสักการะพร้อมจัดทำบุญวันคล้ายวันเกิดโดยจัดพิธีรดน้ำขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลทั้งนี้หลวงพ่อเนรเป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและก็ต่างชาติเป็นพระเถระที่ได้บำเพ็ญหิตานุหิตประโยชน์ต่อประเทศชาติและพระศาสนาจนได้รับเสมาธรรมจักรผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2549 ในงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาและได้รับปริญญาพุทธศาสตร์บัณฑิตกิตติมศักดิ์จากมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเมื่อปี 2550 และยังได้รับการแต่งตั้งสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเทียบผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงชั้นเอกด้วยครับ ลงไปดูนะครับในเรื่องราวของการแข่งขันเรือในช่วงเทศกาลออกพรรษานะครับที่อำเภอหล่มเก่ากันบรรยากาศนะครับเริ่มคึกคักตื่นตาตื่นใจด้วยสีสันนะครับโดยเฉพาะทีมเรือที่จะลงทำการแข่งขันเริ่มลงซ้อมเตรียมความพร้อมกันหนาแน่นมากขึ้นครับ เป็นที่ทราบว่าในช่วงนี้จนถึงวันที่ 21 ตุลาคมที่บริเวณท่าน้ำวัดทุ่งธงชัยอำเภอหล่มเก่าถูกกำหนดให้เป็นสนามจัดการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยกำหนดการแข่งขันอย่างเป็นทางการและพิธีเปิดการแข่งขันวันที่ 19 ตุลาคมจนถึงวันที่ 21 ตุลาคมซึ่งวันที่ 19 ตุลาคมจะเป็นพิธีเปิดงานและการแข่งขันเรือยาวประเภททีมหญิงและ 12 ฝีพายของหน่วยงานส่วนวันที่ 20 ตุลาคมจะเป็นเรือยาวทีมผสมและปิดท้ายวันที่ 21 ตุลาคมเป็นการแข่งขันเรือยาวประเภททีมชายกันนะครับซึ่งในช่วงนี้เหลือเวลาอีกเพียงแค่ 2-3 วันก่อนที่จะทำการแข่งขันอย่างเป็นทางการที่ท่าน้ำวัดทุ่งธงชัยเริ่มมีสีสันมากขึ้นเพราะทีมเรือจากอบต.และจากอำเภอต่างๆต่างก็ทยอยนำเรือนะครับของตนเองลงซ้อมอย่างหนาแน่นสำหรับท่านใดที่สนใจชมการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีก็ไม่ควรพลาดนะครับประเพณีออกพรรษานะครับของอำเภอหล่มเก่านั้น ถือได้ว่าได้สืบทอดต่อเนื่องกันมาอย่างยาวนานนะครับก็เชิญไปเที่ยวแล้วก็ร่วมนะครับกิจกรรมดังกล่าวได้ที่อาณาวัดทุ่งธงชัยนะครับในช่วงวันที่ 19 ถึง 21 ตุลาคมนี้ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เรียกกันว่าสีสันบรรยากาศของการท่องเที่ยวของเพชรบูรณ์กำลังจะเริ่มคึกคักกันขึ้นนะครับปลายฝนต้นหนาวต่อเนื่องกันนะครับตุลาพฤศจิกาธันวาเป็นช่วงที่ถือว่าเป็นไฮซีซั่นของการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็ควรที่จะร่วมจิตร่วมใจกันนะครับในการที่จะเป็นเจ้าภาพเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวกันด้วยครับและนี่คือทั้งหมดกับรายงานข่าวของท้องถิ่นเพชรบูรณ์ทางเพชรบูรณ์เคเบิลทีวีวันนี้ผมวิริศพลหิรัญรัตน์และทีมข่าวนะครับต้องร่ำลากันไปก่อนนะครับส่งท้ายกันที่เรื่องราวของสีสันเมืองเพชรบูรณ์นะครับจะเป็นเรื่องราวอะไรไปติดตามรับชมกันและวันนี้ลาเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สีสันเพชรบูรณ์วันนี้พาคุณผู้ชมมาร่วมชุมนุม เอ๊ะเขาชุมนุมประท้วงอะไรกัน อ๋อ เขามาประท้วงหวยเอ้ยไม่ใช่ เขามารวมตัวกันซื้อลอตเตอรี่ บรรยากาศแบบนี้จะเห็นได้เสมอทุกวันที่1และ16กันนะจ๊ะ เรียกกันว่าน่าจะเป็นถนนคนซื้อหวย Amazing ของเพชรบูรณ์เลยทีเดียว ทั้งฝั่งตรงข้ามตลาด2ชั้น หรือฝั่งตรงข้ามธนาคารธนชาติ คนเยอะรถแน่น ชาวบ้านก็มี คนทำงานก็ใช่ แม้แต่คุณพี่ก็มา วัดดวงกันทั่วหน้า เช้าวุ่นวาย สายตื่นเต้น เย็นนั่งเศร้า ว่าแต่ว่า 289 มาวิน มีใครรวยกันบ้างเนอะ ส่วนโลกโซเชียลออนไลน์เขาก็หาทางระบาย หลังหวยออกแบบนี้ละครับท่าน
ถูกหวยกันไหมครับ
แช่ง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 ขอแช่งให้รวย รวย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 เอารวยเข้าไป
เยาวชนเพชรบูรณ์คุณพร้อมไหม ถ้าคุณมีความกล้าอยู่ในตัว เรารับสมัครเยาวชน อาสาพัฒนาท้องถิ่น เชิญเยาวชนผู้กล้าเข้าร่วมโครงการอาสาพัฒนาท้องถิ่น ถ้าคุณกล้าและพร้อมเป็นส่วนหนึ่งที่จะร่วมกิจกรรมกับเรา พบกัน 27-29 พฤศจิกายนนี้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและสมัครได้ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ หมายเลขโทรศัพท์ 056-711-364 หรือ www.phetchaboonpao.go.th
พลังงานอย่างลึกตอน ปิโตรเลียมไทยใครขุดเจาะ เมื่อเราทุกคนจำเป็นต้องดื่มนมเพื่อให้ได้พลังงานในการเจริญเติบโต งั้นประเทศไทยก็ต้องใช้ปิโตรเลียมที่เป็นกำลังขับเคลื่อนให้ประเทศพัฒนา กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกระทรวงพลังงานมีหน้าที่กำกับดูแลการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมในประเทศ เริ่มจากการสำรวจพื้นที่เบื้องต้น ส่งคลื่นไหวสะเทือนลงค้นหาปิโตรเลียม และการเจาะสำรวจ ซึ่งอาจมีค่าใช้จ่ายในการขุดเจาะเฉลี่ยต่อหลุมสูงถึง 300 ล้านบาท แต่โอกาสที่จะพบปิโตรเลียมแหล่งใหม่ที่คุ้มกับการลงทุนมีอยู่แค่1 ใน 10 เท่านั้น นั่นเพราะขนาดของแหล่งปิโตรเลียมที่พบในประเทศไทยเป็นเพียงแหล่งเล็กๆ เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ และบางครั้งเรายังไม่พบปิโตรเลียมเลย เช่น การขุดเจาะในฝั่งทะเลอันดามันที่สูญเปล่าไปถึง 19 ครั้ง ดังนั้นเพื่อเป็นการบริหารความเสี่ยง รัฐจึงต้องสรรหาบริษัทที่มีความพร้อมเข้ามาลงทุน ภายใต้การให้สัมปทานปิโตรเลียม โดยทุกบริษัทผู้ยื่นขอสิทธิ์ที่มีคุณสมบัติด้านเงินทุน ประสบการณ์ เทคโนโลยี และให้ผลประโยชน์ตอบแทนรัฐครบถ้วนตามกฎหมาย จะได้รับการพิจารณาเบื้องต้น โดยคณะทำงาน กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ ก่อนนำเสนอต่อคณะอนุกรรมการ คณะกรรมการปิโตรเลียม และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เพื่อให้ความเห็นชอบ และได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรี โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เป็นผู้ลงนามสัมปทานปิโตรเลียม เพื่อให้บริษัทผู้รับสัมปทานสำรวจ และผลิตปิโตรเลียม ภายในระยะเวลาที่กำหนด ตอนต่อไปมาดูว่าเราจะขุดเจาะปิโตรเลียมอย่างไร กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ กระทรวงพลังงาน
การแข่งขันจักรยานปั่นเสือสู้ฟ้าท้าภูทับเบิก สมาคมจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ร่วมกับ โมเดิร์นไนน์ทีวี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เทศบาลตำบลหล่มเก่า องค์การบริหารส่วนตำบลบางบาน โดย บริษัททักแอนโกมีเดียร่วมจัดการแข่งขันจักรยานครั้งประวัติศาสตร์ ภูทับเบิก ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยเฉพาะยอดเขาที่สูงที่สุดมีความสูงจากระดับน้ำทะเล 1,768 เมตร ในระหว่างเดือนธันวาคมถึงเดือนมกราคม จะมียอดซากุระหรือดอกนางพญาเสือโคร่งที่บานสะพรั่งทั่วทั้งภูเขา ด้วยภูผาที่สูงชันสลับกับแนวเส้นทางที่คดเคี้ยวท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการท้าทายสำหรับนักปั่นทั่วประเทศ มาพิสูจน์ใจว่าใครจะเกินร้อยกว่ากัน วัตถุประสงค์ของการจัดงานเพื่อการแข่งขันจักรยานครั้งยิ่งใหญ่โดยใช้สถานที่ท่องเที่ยวอันดับต้นๆของประเทศไทยอย่างภูทับเบิกที่มีชื่อเสียงเรื่องความสวยงามในกิจกรรมที่หลากหลายครั้งประวัติการณจุดที่ยังไม่เคยมีการแข่งขันมาก่อน ไฮไลท์ในการจัดงานครั้งนี้คือการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาและเสือหมอบ ฝ่าภูผาที่สูงชันท่ามกลางธรรมชาติขุนเขากว่า 30 กิโลเมตรโดยมีจักรยานเข้าร่วมแข่งขันมากกว่า 2,000 คัน ลักษณะของการจัดงาน มีการจัดแสดงสินค้าเกี่ยวกับจักรยานและอื่นๆทั่วไป พร้อมร่วมชมคอนเสิร์ตจากศิลปินแนวหน้าระดับประเทศในรูปแบบฟรีคอนเสิร์ตอาทิ ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์
อยู่ตรงนั้นมานาน อยู่ในความรู้สึกสำนึกในใจ ว่า
และปูแบ็คเฮด
จะอยู่ตรงนี้ถ้าเธอต้องการ
กำหนดการจัดงาน สถานที่บ้านภูทับเบิกตำบลวังบานอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่จัดงาน 29 พฤศจิกายน 30 พฤศจิกายน และ 1 ธันวานี้ ร่วมสนับสนุนความยิ่งใหญ่ แล้วพบกัน ปั่นเสือสู้ฟ้าท้าภูทับเบิก บริษัททัดแอนโกมีเดียจำกัด
25 ตุลาคมนี้พบกับโฮมโปรสาขาเพชรบูรณ์ศูนย์รวมสินค้าตกแต่งบ้านอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งในและต่างประเทศกว่า 60,000 รายการนับล้านชิ้นพร้อมบริการ home service เพื่อคนรักบ้านครบวงจรสะดวกสบายด้วยที่จอดรถกว่า 300 คันฉลองเปิดยิ่งใหญ่ 25 ตุลาคมถึง 27 พฤศจิกายนพบกับรายการสมนาคุณสุดคุ้มเพื่อคนรักบ้านสุดพิเศษเฉพาะวันที่ 25 ตุลาคมวันเดียวเท่านั้น 1,000 ท่านแรกเข้าคิวร่วมสนุกตอบคำถามง่ายๆลุ้นสิทธิ์จับคูปองซื้อสินค้าต่ำกว่าทุนตามที่ระบุไว้ในคูปองตั้งแต่ 9 โมงเช้าเป็นต้นไปมาก่อนรับสิทธิ์เข้าคิวก่อนพร้อมรับคูปองส่วนลดเงินสด 100 บาทพลาดไม่ได้ 25 ตุลาคมนี้ที่โฮมโปรสาขาเพชรบูรณ์ 9 นาฬิกาเป็นต้นไปถึงก่อนมีสิทธิ์ก่อนสมัครฟรีบัตรสมาชิกโฮมการ์ดจากปกติต้องซื้อครบ 3,000 บาทพร้อมรับผ้าใยไมโครไฟเบอร์ 4 ชิ้นต่อแพ็คฟรีมูลค่า 89 บาทเพียงพิมพ์ HC63 เว้นวรรคตามด้วยชื่อจริงส่งมาที่ 4545111 แล้วรอ SMS ตอบกลับส่งวันนี้จนถึงวันที่ 24 ตุลาคมนี้เท่านั้นโฮมโปรสาขาเพชรบูรณ์ตรงข้ามค่ายพ่อขุนผาเมือง
แมคโครฉลองครบรอบ 1 ปีด้วยโปรโมชั่น One Day One Price ลดราคาสินค้าพิเศษสุดๆ วันเดียวเท่านั้น พบกับสินค้าราคาพิเศษ กาแฟบอดี้โรบัสต้าจากลังละ 320 บาทเหลือเพียง 309 บาท ถูกลง 11 บาท และเมื่อซื้อครบ 10 ลัง แถมฟรีกาแฟบอดี้ริชแอนด์สมูทจำนวน 4 กระป๋องมูลค่า 52 บาท ผงชูรสตราถ้วยแดง 1 กิโลกรัมจากราคา 88 บาทเหลือเพียง 80 บาท ถูกลง 8 บาท และสบู่พฤกษานกแก้วเขียว 6 ก้อนจาก 34 บาทเหลือเพียง 32 บาท ถูกลง 2 บาท 17 ตุลาคมฉลองครบรอบ 1 ปี แมคโครชวนร่วมทำบุญตักบาตรชมกิจกรรมการแสดงเล่นเกม ซื้อสินค้าลดราคาพิเศษ พิเศษสุดซื้อครบ 2,400 บาท รับส่วนลดทันที 100 บาท แมคโครเพชรบูรณ์สินค้าครบบริการดี ราคาถูก